ครับเพื่อนๆครับก็เกตนี้เราก็ปากเพื่อนๆมาดูกับเราก็ทำเหยื่อ ปลาเลยกันแล้วนะครับวันนี้ก็นี่ตอนนี้เรากำลังปรุงอยู่นะครับก็ขั้นตอนแรก ก็ใช้น้ำประมาณสักสองสามช้อนนะครับต่อปลานิลสิบตัว สองสามช้อนแกงนะครับแล้วก็เอากะปิใส่ลงไปแล้วก็รสดีใส่ลงไปนะครับตลอดไปถึง ใบกรูด ใบกรูดแล้วก็ต้นเคยนะครับ แล้วก็ขมิ้น แล้วก็วอมนะครับเราก็ใส่ไปแล้วเราก็พยายามปรุงให้สุกนะครับโดยการที่ว่าปลาเป็นตัว แล้วก็มันจะออกกลิ่นแบบ แบบทุกๆนะครับนี่เราก็ทำเหยื่อ ปลาเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ปลาเพื่อน ไปไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลยว่าเราตั้งปลาเลย เป็นอย่างไรนะครับเพื่อน นี่คือชุดเหยื่อปลาเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็เคสนี้ เราก็พาเพื่อนๆ มาเลยปลาเลยกันแล้วนะครับเมื่อ แต่ว่าเราเองก็ได้ทำเหยื่อปลาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาวาง นี่ วางไว้เลยนะครับ แล้วก็เราพาเพื่อนๆไปลุ้นกันเลยว่าที่เราวางกันจะ ม่านหรือไม่ม่านนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับน้ำนี่น้ำนี่นี่นี่ที่เราวางนี่ประมาณคือเบี้ยวนี่ครับเพื่อนๆดู เนี่ยแต่ถ้าว่าเป็นน้ำลึกนี่มันมันจะไม่เข้านะครับปลาไหลนี่คือ เนี่ยอยู่ในป่าผักกระเฉด เต็มหมดเลยเพื่อนๆดูแต่ว่านี่ เนี่ย ไม่รู้ไอ้ข้าวไม่ข้าวก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเรามาลุ้นพร้อมๆกัน เอ้น้ำนิดเดียวนี่กับน้ำคือเบี้ยวนี่ถ้าน้ำลึกนี่ผมไม่เลยว่าอ่ามันมันมันไม่เข้านะครับมันไม่เข้า ระวังน้ำตื้นๆ โอ้ ข้าวกับเพื่อนๆเห็นแล้วไหม เนี่ยปงไม้นี่นี่คือการวางปลาไหลก่อนนะครับนี่ก็เนี่ยคือเราแนะนำให้เพื่อนๆว่าเนี่ยกับน้ำประมาณนี้ อ่ะประมาณสัก ไม่ถึงยี่สิบเซนครับไม่ถึงยี่สิบเซนนี่เนี่ยคือเราวางลักษณะประเดี๋ยว เนี่ยมันข้าวดีนะครับเพื่อนๆนี่ก็ ผมว่า กี่ตัวละ สามตัวสามว่าสี่ตัวอยู่ในแต่ว่าแหละ ไม่ใช่ว่าเอามาทำแช่งนะครับนี่คือเรื่องจริงของแต่แน่นอน คือถ้าน้ำลึกนี่เพื่อนๆมัน เราบอกได้เลยนะครับว่าว่ามันไม่เข้า เพราะฉะนั้นนี่เราต้องวางที่น้ำ ตื้นๆไปเดี๋ยวเราไป เลลูกต่อไปกันแล้วกับเพื่อนๆ กับนี้เรามาดูลูกต่อไปกันเลยกับเพื่อนๆนี่ก็เป็นซ่านะครับเป็นซ่า นี่เพื่อนๆดูนะครับแต่อีกข้าไม่เข้าก็ยังไม่แน่ใจนะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันพร้อมๆกันเลย ผู้ไว้เก่งตึกนะผู้ไว้กับยานใน ยานไม้ โอ้ไม่ก้าวกับลูกนี้ ไม่ก้าวก็ไม่ปื้อครับ แต่มันก้าวถูกลูกครับ มันก้าวทุกยศ ก้าวก้าวลูกลูกนี้เห็นเว็บๆล่ะ เนี่ยเปิดเปิดดูแต่น้ำน้ำนิดเดียวนี่ ถ้าว่าเกินจากคันนี้ผมไม่เลยว่า ไม่เข้าเลยครับเพราะฉะนั้นนี่ เราตั้ง ต้องให้น้ำน้อยให้น้ำน้อยน้อยไว้ ผมว่าว่าหน้าห้าเกือบเกือบตึงผิวน้ำเปิดเปิดดูนะ ว่าเออมันนี่ไม่เข้าตกลงอะ อยู่ปื้อ หักเลยหักเลย อืม อุ้ยยะ อืมเปิดเปิดดูสองตัวยี่ตัว สองตัวเยอะๆแล้วกับเปิดเปิด ไอ้ยาใกล้มาลูกแมงมุมเต็มหมดเลยเพื่อนๆ ไม่ก้าวกับลูกนี้ ตรงนี้ตั้งแล้วเลยเขาได้หลายตัวเลยตรงนี้ เข้าหมายว่า นานแหละไม่ได้มาตั้งตรงนี้หวนก้อนกันได้ไปไล่อะ ไม่ข้าว มันหนามันผ่านมันก้อนถึงไอ้นี่ ไอ้นี่หนามันเหลือมแห้งเลยกับเพื่อนเพื่อน หนามเหลือมแห้งเลย นี่แต่ก้อนที่ผมเดินในน้ำเต็มหมด ถึง ก้าวตวงกับเปิด เหล็กย่าน ก้าวตัวเล็ก ไม่เร็ว ไอ้ลูกนี้เป็นบอกแล้วกับเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าข้าไม่กล้า ไม่ข้าว การเนี้ยกับเพื่อนๆก็ตัวนี้เราก็เล่มาเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เราวางไว้ ห้าลูกนะครับห้าลูก ก็ก็เนี่ยเราไปดูกันนะว่าได้กี่ตัวนะครับนี่เลยมาเสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนี่ยเราจ่ายคลองนี่เพื่อนๆดู เนี่ยนะไม่ใช่ว่า นี่คือชัดเจนนะครับไอ้นี่คือ ไอ้นี่ก็คือไอ้นี่ อ่าสี่ตัวตัวใหญ่สี่ตัวเลยนะครับข้าวที่นี้นะ ถึงไอ้นี่ไอ้ลูกนี่ก็ตัวรองลงมา ไอ้นี่ก็สาม ก็เนี่ย ห้าลูกได้เจ็ดตัวเพื่อนๆดูด้านนี้ก็คือ วิธีบ้านๆนี้เพราะว่าผม สังเกตแล้วกับเพื่อนๆ ถ้าเราวางปลาเลยนี่เราพยายามวางให้ที่ น้ำตื้นๆแล้วก็ไม่ไม่ไก่พลาดนะครับมันก็มีมั่งแต่ก็เป็นธรรมดากับเพื่อนๆมันไม่พลาดจนเกินไป แต่ว่าเนี่ยคือวิธีบ้านๆเราก็ใช้คล้องธรรมดา นู่กัดกันไปมั่งก็ปนี้ครับคือเราถ่ายทำนี้ไม่ใช่ว่าเราถ่ายอยู่ในที่เดียวนะครับเราก็ ไปหาถ่ายเลยเพราะว่า คิด การที่ว่าห้า โรงหาปลาหาปูหาโอ้ยครับเนี่ยเราก็ หาปลาเลยเราก็เดี๋ยวใช้ทำเราก็จะเดินไปเดินมา วางตรงนู้นตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหยื่อสูตรเนียนก็ก็จัดว่า ม่านอยู่นะครับก็กลุ่มค้า ก็เนี่ยก็เพื่อนๆก็ เอาไป ตัดลองดูนะครับ การทำเหยื่อการทำไรนี่มันไม่ยากนะครับวิธีแบบบานๆนี้ เราต้องพยายามต้มให้สุกนะครับเราต้มให้สุกเราใช้กรอบเป็นเหยื่อ ป่าไปตั้งป่าเลยนี่ครับให้คือคนกินได้เลยนะครับใช้ทุกอย่าง ก็เคสนี้ก็ผมก็ลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็พบกันไม่เกตหน้า เราก็ห้ากันเรื่อยๆนะครับผู้เช้า พอว่าเอออยากขึ้นจากนอนเท็จก็ เรามีอ้วนมีใส่มีกองเลยเราก็ไปตั้งไว้นะครับไปห้า พอได้กินก่อน พอได้กิน หัวเช้าๆพอดีไปออกไปทำงานทำไรก็เนี่ยก็วิธีของผมก็ใช้ชีวิตอยู่วันนี้นะครับก็ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ